ทำด้วยตัวเอง <coughs> ใช่ตอนนั้นน่ะนะแม่อยากได้สีม่วงสีบานเย็นตอนนั้นนะพอแม่เปลี่ยนฉากเป็นสีบานเย็นเปลี่ยนผ้าม่านที่เกาะเตียงเป็นสีบานเย็นน่ะโอ้โหดังเปี้ยงเลย เนี่ยดังจนน้องนุ่นมาอยู่ด้วยแล้วก็เป็นอย่างทุกวันเนี่ย ก็เลยสีน้ำเงินนี่น่าจะพักก่อนเอาสีแซ่บๆก่อน <coughs> คนรักแม่ใหม่ก็เยอะ น้ำตาลก็พูดมีเหตุผล เอาอะไรดีเอาเลยแม่โอ้โหน่ารักมากก็คือจะทำม่านสองม่านนี่แหละค่ะคือได้จ้างช่างเขาทีเดียว เลย สองอย่างแล้วสามหมื่นห้าเดี๋ยววันว่างๆแม่จะไปพาหุรัตเอารถกระบะที่บ้านไป แล้วก็ใส่ใส่ผ้ามาหกม้วน อย่างละสามม้วนพอไม่พอเดี๋ยวว่าอีกที ม่วงสมพร้อมตลอดค่ะขอแค่แม่บอก จ้ะ หรือใครจะแบบอายส่งหลังบ้านก็ได้อะไรเงี้ย เขารักลูกแม่เขาก็รักบารมีทุกคนนี่ แล้วเธอล่ะจ๊ะเธอรักใคร สโลแกนไม่ใหม่ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็สำเร็จ <laughs> ใช่ ร่วม แรงร่วมใจอะไรก็ดีเนี่ยถ้าห้าร้อยกว่าคนเนี่ยถ้าให้คนละตุงนะสำเร็จเลยเดี๋ยวอยู่สามวันเนี่ยแม่ไปพาหุรัดเลยซื้อผ้าทำ <coughs> ไม่เกินเดือน มิถุนาก็ได้ขึ้นแล้วค่ะมิถุนาหลัง น่าจะประมาณสักทำสักสิบสิบวันซื้อของพวกนี้อะไรเนี่ย จ้าขอบคุณมากค่ะ รักแม่ใหม่เองหนูรักแม่ที่สุด ที่สุดแล้วน้ำตาเนี่ยที่สุดแหละ ขอบคุณทั้งหกร้อยคนนะคะ รักลูก <laughs> อย่าไปบังคับใจใครค่ะเขาจะรักเราขอให้รักที่ตัวเราเอง ไม่ต้องให้เขามาพร้อมสนับสนุนค่ะขอบคุณค่ะคุณต่ายค่าทั้งหมดประมาณสามหมื่นห้ารวมค่าช่างด้วยเลยเสร็จก่อนเราก็ใช้ก่อนทุกคนก็จะได้เห็น ม่านใหม่ ผ้าม่านที่ติดเตียงใหม่ พร้อมโอนค่ะ โอนได้เลยนะคะใครจะโอนหลังบ้านก็ได้โอนตรงนี้ก็ได้ เริ่มเลยค่ะแม่ขอให้แม่พูดออกมานี่แหละค่ะ project นี้ที่แม่อยากทำ project อื่นก็ยังไม่มีอะไรเราอยากทำตรงเนี้ย ทำผ้าม่านใหม่เพราะม่านมันขาดเราก็เดินวนอยู่ เดินวนดูอยู่หลายหลายวันและหลายคืนและตรงนั้นขาดตรงนี้ขาดเราก็เดินเราก็เดินเอาไปเข็มกลัดติดไว้ก่อนเอาเข็มกลัดไปติดตรงนี้เอาเข็มกลัดไปติดตรงนั้นติดจนทั่วหมดแล้วค่ะมันก็ขาดแบบใช้มานานแล้วแหละอันนี้ใช้มาสองปีได้มั้ง ที่แรกเป็นสีทองขอบคุณหนึ่งแดงจากคุณสุภาพรค่ะ วันนี้ได้เรื่องอะไรคะดำดงค่ะซื้อมาทำก่อนค่ะเดี๋ยวมาตุงทีหลัง <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ทำหรอกค่ะถึงว่าคุณไม่ตุงเราก็ทำอยู่แล้วค่ะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บังคับใครค่ะเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าเราอาจจะต้องเจอบ้านเจอม่านใหม่เจอผ้าเตียงใหม่ เดี๋ยวช่วยนับนะแม่โอเคได้แล้วหนึ่งใบแล้วสามหมื่นห้านะไกลนะ <laughs> ความหวังของแม่มันไกลมาก แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้ แต่เพียงเราจะบอกว่าเรามี project ไว้ในใจของเรา <coughs> อุ้ยใครโอนมาแล้วหนึ่งพัน